สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการสะสมพระเครื่องแบบบ้านๆชาวบ้านชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ วันนี้พระที่ผมจะมาแนะนำเป็นพระปกใบมะขามรุ่นแรก ของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ แห่งวัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ พระอรหันต์ผู้มีแต่ให้ พระปกใบมะขามรุ่นนี้ สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีด้วยกันหลายเนื้อ มีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อทองแดง ปัจจุบันราคายังจับต้องได้ในเนื้อทองแดง ผู้ที่แสวงหา พระประจำวันเกิด ก็สามารถ หามาใช้สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ได้นะครับ เป็นพระดีปีลึกเก็บไว้ อนาคต มีแต่มูลค่าเพิ่มมากขึ้น ไม่เป็นภาระแก่ลูกแก่หลานในอนาคต สะสมแล้วมีความสุข นักนิยมสะสมพระเครื่องและวัตถุมงคล แบบชาวบ้านชาวบ้าน อย่าลืมนะครับ พระดีปีลึกน่าเก็บอีกสะสมอีกหนึ่งรุ่น พระปกใบมะขามรุ่นแรก หลวงปู่แหวน สุจิณโณ แห่งวัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ก่อนจบคลิปนี้ ขอทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ